นะครับอุปติสสะโกริตาคือให้ไปหาอาจารย์ ถ้าใครไปเจออาจารย์ดีแล้วอย่าอำกัน ขอให้มาบอกกันครับพระสารีบุตรก็ไปเจอพระอัสสชิเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังรายละเอียดบนรถกันแล้วกันนะครับอาจารย์ทีนี้ ที่ก็ปรากฏว่าพอพระสารีบุตรอยู่เนี่ยหลานก็มาตามไอ้ทำไมถึงออกจากสำนักอาจารย์สนชัยมาทำไมถึงมาอยู่กับท่านนี้ทำไมบวชเป็นลักษณะบวชนี้ พระสารีบุตรยังไม่ทันเฉลยอะไรต่างๆพระพุทธเจ้ารู้ด้วยญาณครับว่าเนี่ยอุปนิสัยแห่งธรรมเกิดขึ้นแล้วพระองค์ก็เลยเสด็จลงมาพอเสด็จลงมาพอเห็นพระเจ้าลงมาก็ลุกขึ้นต้อนรับใช่ไหมครับตามธรรมเนียมก็คือ ลุกขึ้นยืนเพื่อต้อนรับพอยืนต้อนรับพระเจ้าก็ประทับนั่งเสร็จแล้วพระสารีบุตรด้วยความเป็นสาวกก็ไปนั่งอยู่ข้างๆพระพุทธเจ้าก็ <coughs> ตรัสเรียกทีฆนขาว่าเธอจงมาเราจะเล่าให้ฟังทำไมลุงเธอมาบวชกับฉันเธอสงสัยในธรรมอะไรก็ให้ถามเขาเลยสงสัยว่าการนับถือในศาสนาพุทธของเราเนี่ย เช่นเช่นนับถือว่า พระธรรมสอนยังไงพระวินัยสอนยังไงอะไรอะไรก็ไม่เที่ยงไม่แท้แน่นอนแม้แต่ตัวคนก็ไม่เที่ยงหรือแม้แต่ตัวท่านก็ไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนหรืออะไรทำนองเนี้ยพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าสิ่งที่เราสอนเนี่ยท่านก็เลยตัดเวทนาปริฆาสูตรก็คืออย่าไปยึดติดกับอารมณ์ ครับคือตัวตนของคนมันเป็นเพียงธาตุ ที่มาประกอบกันใช่ไหมอย่าไป